นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะมีการนัดประชุมพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำการพรรคภูมิใจไทยโดยมีคณะรัฐมนตรีบางส่วนไม่ว่าจะเป็นนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้นเข้าร่วมการประชุมนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีแกนนำกลุ่มการเมืองเข้าร่วมนำโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมด้วยนะครับโดยในที่ประชุมนั้นจะมีการหารือถึงการประชุมร่วมรัฐสภาในการพิจารณายติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับซึ่งจะมีร่างของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยถูกเสนอเข้าสู่การพิจารณาในวาระแรกพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับในวันนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะไปประชุมคณะรัฐมนตรีกันที่อาคารรัฐสภาครับเพื่อให้สะดวกกับการลงมติกันด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีที่ยังคงทำหน้าที่สสอยู่ด้วยเพื่อให้การลงมติร่างรัฐธรรมนูญในวาระแรกนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อยเอ้าพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวทางการเมืองในตอนนี้ที่จะมีการประชุมกันครับพี่น้อง